วันนี้จะเล่าเรื่องพระภิกษุเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้ฟังครับ สมัยพุทธกาลมีเศรษฐีครอบครัวหนึ่งมีทรัพย์ตั้งร้อยแปดสิบโกฏอยู่ในเมืองสาวัตถี เศรษฐีคนนี้มีลูกชายอยู่เพียงคนเดียวเป็นที่รักดังดวงใจของพ่อแม่ วันหนึ่งเด็กหนุ่มลูกเศรษฐีนี่ก็ขึ้นไปยังปราสาทอันงดงามของตัว เปิดหน้าต่างแล้วก็มองออกไปยังถนนหลวงก็เห็นมหาชนต่างถือเครื่องบูชามีดอกไม้ของหอม กำลังมุ่งหน้าไปยังวัดพระเชตวันเพื่อฟังธรรมกัน เขาก็คิดว่าเออเราเองก็ควรจะไปฟังกับมหาชนนั้นด้วย เสร็จแล้วก็ให้คนใช้ถือเครื่องสักการะมีดอกไม้ของหอมก็พากันไปวัด วัดพระเชตวัน พอถึงเวลาก็ถวายเครื่องไทยทานมีผ้ามียารักษาโรคแล้วก็เครื่องดื่มเป็นต้น เสร็จแล้วก็ถวายบังคมพระพุทธพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งลงตรงนั้น เขาฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วก็เห็นโทษในการครองเรือนแล้วก็เห็นอานิสงส์ในการออกบวช ดังนั้นพอคนกลับบ้านหมดแล้วเขาก็เข้าไปถวายบังคมพระพุทธเจ้าทูลขอบรรพชา พระพุทธองค์ได้ตรัสกับชายหนุ่มลูกเศรษฐีบอกว่าคนที่พ่อแม่ยังไม่อนุญาตให้บวชนั้นบวชไม่ได้ ต้องได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่เสียก่อนจึงจะบวชได้ เขาฟังอย่างนั้นก็ถวายบังคมลา ลาพระพุทธเจ้ากลับบ้านมาถึงบ้านแล้วก็เข้าไปหาพ่อแม่ไหว้ท่านทั้งสองด้วยความเคารพ แล้วก็บอกว่าคุณแม่คุณพ่อครับผมจะบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าขออนุญาตให้ผมบวชเถิด พ่อแม่พอได้ฟังเท่านั้นก็ใจสั่นเพราะความรักลูกของตัว เหมือนกับว่าหัวใจของท่านทั้งสองจะแตกออกเป็นเจ็ดเสี่ยงเพราะเหตุที่มีลูกอยู่เพียงคนเดียวแล้วก็เป็นที่รักนางดวงใจ ก็พูดกับลูกบอกว่าลูกเอ๋ย ลูกเป็นผู้สืบวงศกุล เป็นเสมือนแก้วตาของพ่อแม่ลูกเอ๋ยลูกเป็นเหมือนชีวิตของพ่อแม่ เมื่อไม่มีเจ้าเสียแล้วพ่อกับแม่จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงชีวิตพ่อแม่นี่ฝากไว้กับเจ้า ลูกเอ๋ยพ่อและแม่ทั้งสองขณะนี้ก็ย่างเข้าวัยชราแก่เฒ่าแล้วอาจจะถึงความตายในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ เจ้าจะทิ้งพ่อแม่จากไปได้ลงคอได้ยังไง ลูกเอ๋ยการบวชนี่มันทำได้ยากอย่างยิ่งเช่นเมื่อต้องการจะได้ของเย็นๆก็กลับได้ของร้อนมาเมื่อต้องการจะได้ของร้อนก็กลับได้ของเย็นเพราะว่าชีวิตนี่ต้องอาศัยคนอื่นเขาเลี้ยงชีพเขาใส่บาตรให้ยังไงก็ต้องกินอย่างนั้น เจ้าอย่าบวชเลยลูก ชายหนุ่มก็ฟังคำพ่อแม่ที่ไม่อนุญาตให้บวชแล้วก็เป็นทุกข์เสียใจ นั่งคอตกอย่างเศร้าใจเข้าห้องแล้วก็นอนสมอยู่บนเตียงไม่ยอมกินข้าวกินปลาถึงเจ็ดวัน ท่านเศรษฐีบิดามารดาก็ปรึกษากันว่าเอถ้าไม่อนุญาตให้บวชลูกเราคงตายแน่จะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกละเออถ้าบวชซะก็ยังพอ ว่าจะได้เห็นกันอีก เมื่อมีมีทางเลือกอื่นใดแล้วก็ต้องยอมก็ไปพูดอนุญาตบอกว่าลูกเอ๋ย ลูกเป็นสุดที่รักของพ่อแม่เอาละพ่อแม่อนุญาตให้ลูกบวชได้เจ้าจงบวชเถอะ ลูกชายพอได้ฟังคำพูดคำอนุญาตของพ่อแม่อย่างนั้นก็ดีใจ หมอบกราบแทบเท้า ท่านทั้งสอง พอรับประทานอาหารมีกำลังขึ้นมาแล้วก็อำลาพ่อแม่เดินทางจากตัวเมืองมุ่งตรงไปยังวัดพระเชตวัน ซึ่งเป็นวัดที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างนี้อยู่ห่างไปจากตัวเมืองสาวัตถีประมาณหนึ่งกิโลเมตร ถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้วก็ทูลขอบรรพชา พระพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้พระภิกษุรูปหนึ่งบวชให้และพระภิกษุนั้นก็จัดการบวชให้ลูกเศรษฐีนั้นเป็นการเรียบร้อยเป็นสามเณรรูปหนึ่งในพระพุทธศาสนา นับตั้งแต่ลูกเศรษฐีบวชแล้ว ลาภสักการะเป็นอันมากก็เกิดขึ้นแก่ท่าน ท่านก็ให้อุปัชฌาย์และอาจารย์พอใจในความประพฤติของตัว แล้วในที่สุดก็ได้รับอุปสมบทเป็นพระภิกษุก็ตั้งใจศึกษาธรรมวินัยอยู่ในวัดพระเชตวันนั้นถึงห้าปี จากนั้นก็มาคิดว่าเอ๊ะเราอยู่วุ่นวายในวัดพระเชตวันนี้ไม่สมควรเลย เพราะว่าเราบวชมุ่งจะสิ้นทุกข์ควรจะออกจากวัดนี้ไปหาราวป่าที่สงบอยู่จะดีกว่า พอตัดสินใจอย่างนี้ท่านก็ต้องการจะเรียนวิปัสสนา ก็ได้เรียนกรรมฐานกับอุปัชฌาย์ของท่านพอเรียนกรรมฐาน เพียงพอแล้วก็ออกจากวัดพระเชตวันมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปอยู่ในป่าแต่เพียงผู้เดียวอาศัยหมู่บ้านนั้นสำหรับเที่ยวบิณฑบาต ท่านมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ในป่าแห่งหนึ่งก็เจริญวิปัสสนาแม้จะภาคเพียรอยู่ถึงสิบสองปี ก็ไม่อาจจะได้บรรลุคุณวิเศษอะไรได้เลย ฝ่ายเศรษฐีพ่อแม่ของท่านนับตั้งแต่ท่านบวชแล้วกาลเวลาผ่านไปหลายปี ก็ยากจนลงตามลำดับทั้งนี้ก็เพราะพวกคนที่ทำนาแล้วก็ทำการค้าขายของท่านเศรษฐีทั้งสองนั้นพากันคิดว่า ในสกุลเนี้ยไม่มีลูกหรือว่าพี่ชายน้องชายแม้แต่คนเดียวที่จะคอยทักท้วงตักเตือน จับพวกเราหากพวกเราจะลักเอาทรัพย์สมบัติของสกุลนี้ไป ดังนั้นพวกเขาก็พากันเอาทรัพย์สมบัติของท่านเศรษฐีทั้งสองที่พอจะหยิบฉวยเอาได้ แล้วก็พากันหนีไปอย่างสบายใจ ใช่แต่เท่านั้นแม้แต่พวกทาสและพวกกรรมกร ในเรือนของท่านเศรษฐีทั้งสองก็พากัน ลักขโมยเอาวัตถุสิ่งของเงินทองแล้วก็พากันหนีจากไป ต่อมาท่านเศรษฐีทั้งสองก็ต้องกลายเป็นคนตกยากเข็นใจไร้ที่พึ่ง เมื่อหมดหนทางก็จำใจขายบ้านที่อยู่ก็กลายเป็นคนไม่มีบ้านมีเรือน ตกอยู่ในสภาพที่น่าสงสารเป็นอย่างยิ่งจำต้องนุ่งผ้าเก่าถือกะลาขอทาน เที่ยวขอทานจากคนใจบุญที่โน่นบ้างที่นี่บ้างเพื่อยังชีพไม่ให้อดตายไปวันๆในเวลานั้นได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินออกจากวัดพระเชตวัน ไปถึงที่อยู่ของพระภิกษุผู้เป็นลูกของเศรษฐีตกยากนั้น เมื่อเห็นพระภิกษุเดินทางมาถึงที่อยู่ของท่านท่านก็ทำการต้อนรับตามธรรมเนียมของพระพอนั่งตามสบายแล้วก็เรียนถามขึ้นว่า ท่านครับท่านเดินทางมาจากไหน พระอาคันตุกะก็บอกว่าจากวัดพระเชตวันนะคุณ แล้วท่านก็ได้ถามเรื่องความเป็นไปในวัดพระเชตวันที่ท่านเคยอยู่มาก่อนเพราะว่าท่านจากมาแล้วตั้งสิบสองปี ก็ถามว่าพระพุทธเจ้าและพระภิกษุทั้งหลาย มีพระมหาสาวกเป็นต้นสบายดีอยู่หรือ ต่อจากนั้นก็ถามความเป็นไปของพ่อแม่ท่านว่าท่านครับ ครอบครัวของท่านเศรษฐี ชื่อนั้นชื่อนั้นในเมืองสาวัตถีสบายดีอยู่หรืออันนี้หมายถึงครอบครัวของท่าน พระรูปนั้นท่านก็บอกว่าคุณคุณจงถามเรื่องครอบครัวอื่นเถอะ อ่ะทำไมล่ะครับท่านครับที่ท่านไม่ให้ผมถามเรื่องครอบครัวผม ในที่สุดพระอาคันตุกะซึ่งเพิ่งเดินทางมาจากกรุงสาวัตถีก็เล่าให้ฟังแต่โดยย่อว่าคุณเอ๋ย ทราบว่าครอบครัวนั้นมีลูกชายอยู่คนเดียว แต่ว่าลูกชายนั้นไปบวชในพระพุทธศาสนาเสีย นับแต่ลูกชายคนนั้นบวชแล้วครอบครัวนี้ก็ล่มจมสิ้นเนื้อประดาตัว เวลานี้สองผัวเมียเนี่ยเป็นคนหมดที่พึ่งตกอยู่ในสภาพที่น่าสมเพชเวทนาเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับถือกะลาเที่ยวขอทานอยู่อย่างน่าสงสารเหลือเกิน พระภิกษุลูกเศรษฐีพอได้ฟังคำกล่าวของพระอาคันตุกะนั้นจบลงก็ไม่อาจจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ เริ่มร้องไห้มีน้ำตาไหลพรากจากแก้มทั้งสอง พระอาคันตุกะเห็นเขาก็แปลกใจก็ถามว่าร้องไห้เพราะอะไรล่ะคุณ ท่านครับท่านเศรษฐีทั้งสองนั่นก็คือโยมพ่อโยมแม่ของผมเอง ผมเป็นบุตรของท่านครับ อ้าว โยมพ่อโยมแม่ของคุณถึงความฉิบหายเพราะคุณคุณจงไปเถอะจงไปเลี้ยงดูท่านทั้งสอง พระภิกษุนั้นก็คิดน้อยใจว่า เราเข้าป่าเพียรพยายามอยู่ถึงสิบสองปีก็ไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรเลย เราคงเป็นคนอาภัพเราจะได้ประโยชน์อะไรด้วยการบวชอยู่ต่อไป เราจะสึกเป็นฆราวาสไปเลี้ยงพ่อแม่ อ่า ก็ ทำบุญให้ทานบ้างก็พอมีทางไปสวรรค์ได้ เมื่อตัดสินใจจะกลับไปสึกแล้วก็มอบถวายวัดป่าแห่งนั้นในพระเถระนั้นอยู่รักษาต่อไป ส่วนตัวเองมาถึงวันรุ่งขึ้นพอกราบลาพระเถระนั้นเสร็จก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองสาวัตถีบ้านเกิดของตัว เดินทางไปโดยลำดับ ในที่สุดก็ถึงวัดแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังวัดพระเชตวัน คือจุดที่ท่านไปถึงนั้นเป็นทางสองแพร่ง ทางหนึ่งเข้าไปยังวัดพระเชตวันอีกทางหนึ่งไปยังเมืองสาวัตถี ท่านหยุดยืนอยู่ณทางสองแพร่งนั้นพลางคิดว่า เราจะไปพบโยมพ่อโยมแม่ก่อนหรือว่าจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าพ่อแม่เราเนี่ยเคยพบมาเป็นเวลานาน คือเคยพบเห็นพ่อแม่มาทุกภพทุกชาติ แต่ว่านับแต่นี้เป็นต้นไปการที่เราจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านั้นทำได้ยาก เพราะพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาในโลกแต่ละองค์ในนานแสนนาน เอาเถอะวันนี้เราจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าฟังธรรมของพระองค์ก่อนแล้วค่อยไปพบโยมพ่อโยมแม่แต่เช้าพรุ่งนี้ เมื่อท่านตัดสินใจอย่างนี้แล้วท่านก็มุ่งหน้าไปยังวัดพระเชตวัน ไปถึงเวลาเย็นละ วันนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่งอย่างที่ทรงปฏิบัติมาเป็นประจำทุกวัน เพื่อตรวจดูว่ารุ่งเช้าพระองค์ควรจะไปแสดงธรรมโปรดใครบ้างหรือว่าเพื่อตรวจดูว่าใครบ้างที่อยู่ในข่ายที่จะ บรรลุคุณวิเศษทางพระพุทธศาสนา เมื่อพระองค์ตรวจดูไปพระภิกษุรูปนี้ก็เข้าข่ายพระญาณ ที่พระองค์จะต้องแสดงธรรมโปรดในวันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อพระภิกษุนั้นมาเฝ้าเพื่อฟังธรรมในวันรุ่งขึ้นพระองค์ก็แสดงธรรมพรรณนาคุณของการเลี้ยงพ่อแม่ โดยได้ตรัสสูตรว่าด้วยการบำรุงเลี้ยงพ่อแม่ พระภิกษุนั้นได้ฟังธรรมเทศนาอันไพเราะจับใจ พลางก็คิดว่าเรากลับจากป่ามายังเมืองสาวัตถีนี้ก็เพื่อตั้งใจว่าเราจะสึกเป็น ฆราวาสแล้วก็จะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้เรายังบวชอยู่ก็สามารถจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ถ้าหากว่าเราไม่เข้าเฝ้าพระศาสดาแต่เลยไปพบโยมพ่อโยมแม่ทีเดียว เราก็จะเสื่อมจากการบวชแล้วแน่นอนคือสึกแล้วแต่บัดนี้เราไม่ต้องสึกเป็นฆราวาสยังบวชเป็นพระอยู่ก็เลี้ยงดูโยมพ่อโยมแม่ได้ ตัวท่านบวชด้วยศรัทธาอย่างแรงกล้าเพราะฉะนั้นจึงยังไม่ต้องการจะสึก ที่จะสึกก็เพื่อไปเลี้ยงดูพ่อแม่ผู้ตกยาก แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้เป็นพระก็เลี้ยงพ่อแม่ได้ก็ทำให้ท่านดีใจมาก ท่านถวายบังคมลาพระพุทธเจ้าแล้วออกจากวัดพระเชตวัน เข้าไปยังโรงสลากจับสลากพัดและสลากข้าวต้ม แล้วเข้าไปยังเมืองสาวัตถีแต่เช้าตรู่ แต่เป็นธรรมเนียมของผู้จับสลากเมื่อจับสลากได้แล้วก็ต้องได้ตามสลากนั้น เวลานั้นท่านยังไม่ได้รับข้าวต้มตามสลากที่ท่านจับไว้ท่านก็เลยคิดว่าเราเดี๋ยวคอยรับข้าวต้มก่อนหรือว่าไปพบโยมพ่อโยมแม่ก่อนดีแล้วท่านก็คิดต่อไปว่าการไปหาผู้ยากไร้โดยที่ไม่มีอะไรติดมือไปเลยนั้นไม่เหมาะ ดังนั้นท่านจึงได้รับข้าวต้มตามสลากที่จับได้แล้วก็เดินไปยังประตูเรือน บ้านหลังเก่าที่เคยเป็นบ้านเดิมของท่าน แต่ก็ไม่พบโยมพ่อโยมแม่ของท่านที่นั่นเพราะว่าบ้านหลังนั้นตกเป็นคนอื่นอของคนอื่นเสียแล้ว โยมทั้งสองของท่านขออาหารจากโรงทานมารับประทาน ต้องอาศัยนอนตามร่มชายคาเรือนของคนอื่นเพราะไม่มีที่จะอยู่อาศัย ภิกษุนั้นก็เที่ยวตามหาโยมพ่อโยมแม่จนในที่สุด ท่านก็พบ ทั้งสองกำลังนั่งอยู่ริมชายคาบ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในสภาพที่ยากจนเป็นอย่างยิ่ง เป็นคนไร้ที่พึ่ง เมื่อโยมพ่อโยมแม่ตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาอย่างนี้ พระภิกษุบุตรชายคนเดียวของครอบครัวนี้รู้อยู่แก่ใจของท่านเองว่าการที่โยมพ่อโยมแม่ถึงความลำบากแสนสาหัสอย่างนี้ก็เพราะตัวเองทิ้งท่านทั้งสองแล้วออกบวชเสีย จึงเกิดความเศร้าโศกขึ้นมาในทันทีทันใดที่ได้พบหน้าโยม ท่านมีน้ำตานองหน้าแล้วก็ยืนอยู่ในระยะที่ไม่ไกลจากท่านทั้งสอง สองผัวเมียตกยากนั้นแม้จะเห็นพระบุตรชายของตัวแล้วก็จำไม่ได้ เพราะบุตรชายจากไปเสียหลายปีและตัวเองก็แก่เฒ่าลงไปมาก ดังนั้นโยมแม่ของท่านจึงพูดขึ้นว่า ท่านเจ้าขา ดิฉันไม่มีของอะไรพอที่จะถวายท่านได้หรอก ขอนิมนต์ท่านได้โปรดไปข้างหน้าก่อนเถิดเจ้าค่ะ เพราะสำคัญผิดไปว่าพระที่มายืนอยู่นั้นมาบิณฑบาต พระภิกษุนั้นพอฟังคำโยมแม่อย่างนั้นก็ยิ่งเพิ่มความเศร้าโศกมากยิ่งขึ้น โศกเศร้าเหลือล้น ยืนน้ำตานองหน้าอยู่ตรงนั้น แม้โยมแม่ของท่านจะพูดย้ำคำเดิมอยู่สองครั้งสามครั้งท่านก็ยังยืนอยู่เหมือนเดิม เสร็จแล้วโยมพ่อของท่านเห็นเข้าเช่นนั้นก็ชักสงสัยขึ้นมาว่า พระรูปนี้อาจจะเป็นลูกชายของตัวก็ได้ ก็พูดกับโยมแม่ของท่านบอกว่ายายเอ๋ย จงเข้าไปดูให้แน่สิว่าพระรูปนี้เป็นลูกของเราหรือเปล่า โยมแม่ลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วเดินไปหาพระลูกชาย มองดูแล้วก็จำได้ว่าเป็นพระลูกชายจริงๆก็หมอบลงที่เท้าของลูกแล้วร้องไห้คร่ำครวญ แม่โยมพ่อของท่านก็เข้าไปหาพระลูกชายเหมือนกัน แล้วก็ร้องไห้อย่างน่าเวทนา เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นสภาพที่น่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง แม่พระลูกชายเห็นโยมทั้งสองแล้ว เมื่อไม่อาจจะอดกลั้นไว้ได้ก็ร้องไห้น้ำตาไหลพราก พอท่านอดกลั้นความเศร้าโศกไว้ได้ก็พูดปลอบโยนโยมบอกว่า โยมพ่อโยมแม่ ขอคุณโยมทั้งสองอย่าได้คิดอะไรให้มากไปเลย อาตมาจะเลี้ยงดูคุณโยมทั้งสองเอง แล้วก็เอาข้าวต้มที่ท่านนำใส่บาตรมาให้โยมทั้งสองรับประทาน ต่อจากนั้นก็ ไปบิณฑบาตมาสำหรับตัวท่านเองแต่ยังไม่ยอมฉัน ต่อเมื่อไปหาโยมพ่อโยมแม่ แล้วถามว่ายังต้องการรับประทานอีกไหม เมื่อได้รับคำตอบว่าไม่ต้องการบริโภคแล้วท่านจึงได้ยอมฉันแล้วก็จัดการให้ท่านทั้งสองพักอาศัยอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติท่านทั้งสองอยู่โดยวิธีนี้นับแต่นั้นมา คราวใดท่านได้อาหารที่เขาถวาย เช่นภัตตาหารที่เขาถวายในวันพระเป็นต้น ท่านก็ได้ให้อาหารนั้นแก่โยมพ่อโยมแม่ของท่านแล้วตัวท่านเองก็ไปบิณฑบาต ถ้าวันไหนได้ก็ฉัน ถ้าวันไหนไม่ได้ก็ไม่ฉัน เมื่อท่านได้ผ้าอาบน้ำหรือว่าผ้าอย่างใดอย่างหนึ่งมาท่านก็ให้แก่โยมพ่อโยมแม่นั่นแหละ ส่วนตัวท่านเองก็เอาผ้าเก่าที่โยมพ่อโยมแม่ใช้แล้วมาปะแล้วก็ซักย้อมใช้เอง แต่วันที่ท่านได้อาหารมาเพียงพอนั้นมีน้อยวันที่ไม่ได้เนี่ยมีมากกว่า แม้จีวรที่ท่านนุ่งห่มก็เก่าคร่ำคร่าอย่างน่าสงสาร ท่านก็เลี้ยงโยมพ่อโยมแม่อยู่อย่างนั้น แต่เวลาต่อมา ท่านได้กลายเป็นคนผอมซีดเพราะขาดอาหาร เกิดเป็นโรคผอมเหลืองขึ้นที่ตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ครั้งนั้นพระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเพื่อนของท่านเห็นท่านผอมผิดปกติก็ถามว่า เมื่อก่อนนี้คุณเป็นคนมีผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใส แต่เดี๋ยวนี้กลับผอมซูบซีดเกิดเป็นโรคผอมเหลืองที่ตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น คุณมีโรคอะไรหรือ ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่ผมมีความกังวลอยู่อย่างหนึ่ง เสร็จแล้วท่านก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระภิกษุที่เป็นเพื่อนๆท่านทราบโดยไม่ปิดบัง พระภิกษุเหล่านั้นพากันพูดว่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้พระภิกษุนำของที่ชาวบ้านถวายมาด้วยความศรัทธาไปให้แก่คนอื่นนะ แต่ท่านนำของที่ชาวบ้านถวายมาด้วยความศรัทธามาให้แก่ฆราวาสเนี่ยชื่อว่าทำสิ่งที่ไม่สมควรเพราะเขาเป็นของถวายพระ ท่านฟังคำพระภิกษุเหล่านั้นก็ละอายซึมเศร้า แต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ ในที่สุดพระภิกษุเหล่านั้นก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระภิกษุรูปนี้นำของที่ชาวบ้านถวายมาด้วยความศรัทธา เพื่อเขาถวายพระเขาต้องการถวายพระ ก็เสียหายโดยการนำไปเลี้ยงฆราวาส พระศาสดาตรัสให้เรียกพระภิกษุรูปนั้นมาแล้วก็ตรัสถามว่าจริงหรือภิกษุ เธอได้นำของที่ชาวบ้านถวายด้วยศรัทธา ไปเลี้ยงฆราวาส จริงพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วฆราวาสที่เธอเลี้ยงนั้นเป็นใคร โยมพ่อโยมแม่ของข้าพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ เพื่อให้กำลังใจในการทำความดีแก่พระภิกษุรูปนี้พระพุทธเจ้าตรัสสาธุการขึ้นสามครั้งว่าสาธุสาธุสาธุดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วภิกษุ เธอได้ทำตามตัวอย่างที่เราได้เคยปฏิบัติมาแล้ว แม้เราเองก็ได้เคยปฏิบัติมาแล้ว แม้เราเองก็ได้เคยเลี้ยงพ่อแม่มาแล้วเหมือนกัน พระดำรัสของพระพุทธเจ้าทำให้พระภิกษุรูปนี้มีกำลังใจขึ้นเป็นอันมาก แล้วพระองค์ก็ได้ทรงแสดงเรื่องสุวรรณสามชาดก กล่าวถึงสุวรรณสามที่เลี้ยงพ่อแม่ทั้งสองผู้ตาบอด ในสมัยที่พระองค์เป็นพระสุวรรณสามดาบสให้พระภิกษุทั้งหลายได้ฟัง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบลง พระภิกษุรูปนั้นก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันอันเป็นพระอริยะบุคคลขั้นแรกในพระพุทธศาสนา จากเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ และเป็นหน้าที่ที่ทุกคนควรทำ แม้จะเป็นพระก็เลี้ยงพ่อแม่ของตนได้ แม้พระพุทธองค์เองก็ทรงเลี้ยงพ่อแม่อย่างดียิ่งมาแล้ว เพราะท่านทั้งสองมีพระคุณมาก และเพราะการเลี้ยงพ่อแม่เป็นมงคลอย่างสูงอันเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้มาก เพราะได้รับบุญมาก สมัยศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีพระเถรีรูปหนึ่งชื่อพระเถรีอัฏฐกาสี เธอเกิดในตระกูลของคนมีทรัพย์มาก พอรู้ความแล้ว คือโตจนรู้เรื่อง บรรลุแล้วก็ไปฟังธรรมในสำนักของภิกษุณีทั้งหลาย ก็เกิดความศรัทธาแล้วก็ออกบวช แต่ท่านได้ด่าพระเถรีผู้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งว่า อีแพทย์สยา เมื่อท่านได้ละจากสังขารในชาตินั้นแล้ว ต้องไปหมกไหม้อยู่ในเมืองนรกจนถึงพุทธกาล ท่านถึงได้เกิดในตระกูลเศรษฐีมีสมบัติมากในแคว้นกาสี แต่พอเจริญวัยแล้วก็ต้องตกจากตระกูลมาเป็นหญิงแพทย์สยาคือหญิงโสเภณี มีชื่อว่าอัตถกาสีนะ ครั้นต่อมาเธอมีศรัทธาปรารถนาจะไปบวชเป็นภิกษุณี ในสำนักของพระพุทธเจ้าที่นครสาวัตถี แต่พอพวกนักเลงรู้ข่าวว่าเธอจะเดินทางไป เขาก็ไปดักปล้นอ่าจะปล้นกลางทาง เธอก็เลยส่งทูตไปบวชแทน พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องก็ทรงอนุญาตให้ทำการบวชทูตได้ พอบวชแล้วไม่นานท่านได้เจริญวิปัสสนาบรรลุพระอรหันต์ พร้อมทั้ง มีบันทึกไว้ ว่า ในภัทรกัปนั้น มีพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ประเสริฐกว่าพวกบัณฑิตทั้งหลายเสด็จอุบัติแล้ว ครั้งนั้น ข้าพเจ้าบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้านั้น อันนี้หมายถึงตัวของพระเถรีอัตถกาสีได้บันทึกไว้เอง ว่าครั้งนั้นข้าพเจ้าบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้านั้น สำรวมในปาติโมกข์และอินทรีย์ห้ารู้ประมาณในอาหารประกอบความเพียร ตื่นอยู่บำเพ็ญเพียรอยู่ตลอด แต่ข้าพเจ้ามีใจชั่วด่าภิกษุณีผู้ปราศจากกิเลสในคราวนั้นว่าอีแพทย์สยา ข้าพเจ้าต้องหมกไหมอยู่ในนรกเพราะบาปกรรมนั้น ข้าพเจ้าต้องไปเกิดในตระกูลหญิงแพทย์สยา ต้องอาศัยผู้อื่นอยู่ตลอด และในชาติหลังข้าพเจ้าไปเกิดในตระกูลเศรษฐีแคว้นกาสี มีรูปสมบัติงดงามเหมือนกับอัปสรในเทวโลก ด้วยผลแห่งพรหมจรรย์มหาชนทั่วไปเห็นข้าพเจ้าสวยงามน่าทัศนา จึงตั้งไว้ในตำแหน่งหญิงแพทย์สยาประจำกรุงราชคฤห์อันอุดม เพราะผลที่ข้าพเจ้าด่าภิกษุณี ข้าพเจ้าได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วสมบูรณ์ด้วย บุพพวาสนา ได้บวชเป็นภิกษุณี เมื่อเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะอุปสมบท ทราบข่าวว่าพวกนักเลงดักอยู่กลางทาง จึงได้อุปสมบทโดยทูต กรรมทุกอย่างทั้งบุญและบาปหมดสิ้นไปแล้ว ข้าพเจ้าพ้นสงสารทั้งปวงแล้ว ความเป็นหญิงแพทย์สยาก็สิ้นไปแล้ว ข้าแต่พระมหามุนี ข้าพเจ้ามีความชำนาญในอิทธิฤทธิ์ทั้งหลาย และทิพยโสตธาตุ มีความชำนาญเจโตปริยญาณ ข้าพเจ้ารู้บุพเพนิวาสานุสติญาณและทิพยจักษุอันหมดจดวิเศษมีอาสวะทั้งปวงสิ้นแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีแก่ข้าพเจ้าแล้ว ครับ นี่บันทึกมาจากหนังสืออรรถกถาอัฏฐกาสีเถรีคาถานะครับที่อยู่ในพระไตรปิฎก เล่มห้าสิบสี่ สาระจากเรื่องนี้ท่านผู้ฟัง สอนให้รู้ว่าการทำอย่างนี้บาปปาก เพียงแต่ไปกล่าวคำว่าอีแพทย์สยาเท่านั้นต้องไปตกนรกต้องไปเกิดเป็นหญิงโสเภณีเป็นอีแพทย์สยาจนชาติสุดท้าย เหตุที่ท่านต้องรับผลกรรมแรงก็เพราะท่านไปด่าว่าพระอรหันต์หญิงซึ่งเป็นผู้ที่หมดกิเลสตัณหาแล้ว ทีนี้คติจากเรื่องนี้ก็ขอให้ชาวพุทธเราควรจะระวังปากอย่าได้เที่ยวไปว่าพระรูปนั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ด้วยการเห็นแต่กิริยาอาการภายนอกของท่านที่ไม่ถูกใจเรา ถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ถึงไม่ถึงกับเป็นพระอรหันต์ก็บาปมากอยู่แล้วแต่ถ้าจะเป็นพระอรหันต์ด้วยทีนี้บาปไม่ต้องคุยกันเลยแล้วครับ แล้วอนุสติ ข้อที่สองก็คือ โสเภณีไม่ได้ต่ำอย่างที่คิด หญิงแพทย์สยาหรือว่าโสเภณีในสมัยพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ต่ำต้อยอย่างปัจจุบัน เพราะถ้าไม่สวยงามเลิศจริงแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับตำแหน่งนี้ ก็คิดดูถ้าขนาดพระเจ้าแผ่นดินเช่นพระเจ้าพิมพิสาร ก็ยังทรงไปเป็นลูกค้าจนได้พระโอรสจากโสเภณีก็มีมาแล้ว แล้วข้อที่สาม คนนี่จะสวยเพราะศีล พระอัฏฐกาสีเถรี ในอดีตชาติท่านเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์สำรวมในปาติโมกข์สำรวมอินทรีย์ คือมีศีลอันดีตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาเกิดในชาติสุดท้ายก็มีรูปสมบัติสวยงามปานเทพอัปสรในเทวโลก มหาชนเห็นแล้วก็พอใจแต่บาปกรรมที่ตามมาก็คือ ปากบาปที่เกิดจากปากเนี่ยนะถึงจะสวยงามเลิศเลอแค่ไหนก็ไม่พ้นเป็นหญิงแพทย์สยาประจำเมือง สตรีใดหวังจะให้ตนสวยงามตามธรรมชาติก็ควรจะรักษาศีลให้มั่นเข้าไว้อย่างน้อยก็ศีลห้า และในโอกาส ถ้ามีนะก็ควรจะรักษาศีลแปดด้วย รักษากรรมบถสิบด้วย จะเป็นการพัฒนาชีวิตที่ครบวงจรคือพัฒนาทั้งกายทั้งวาจาและใจไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวละครับ